สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมโสพล นวรัตนาพงศ์ครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราคุยกันเรื่องของภาคการเกษตรซึ่งถือว่ามีบทบาทสำคัญอย่างมากในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยครับแต่ว่าจะว่าไปแล้วหน่วยงานที่มีหน้าที่โดยตรงหน่วยงานหนึ่งในการดูแลภาคการเกษตรก็คือธกสแต่ว่าธกสไม่ได้ทำหน้าที่เฉพาะให้สินเชื่ออย่างเดียวครับธกสทำหน้าที่ในการวิจัยเตรียมข้อมูลเตรียมองค์กรความองค์ความรู้ต่างๆเพื่อจะพัฒนาประเทศไทยด้วยธกสมีศูนย์วิจัยของธกสซึ่งให้ทุนทั้งในแง่ของการวิจัยและการบ่มเพาะทางธุรกิจด้วยนะครับวันนี้จะคุยเรื่องนี้กันแขกรับเชิญสองท่านอยู่กับผมในวันนี้นะครับท่านแรกคุณสมศักดิ์กังธีรวัฒน์รองผู้จัดการธกสและท่านที่สองครับคุณนรินทร์น้อยรักษาซึ่งเป็นเกษตรกรที่รับทุนจากธกสด้วยสวัสดีทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตเรียนถามท่านรองก่อนเอาศูนย์วิจัยธกสที่เกิดขึ้นมาและทำหน้าที่ในการให้ทุนด้วยวัตถุประสงค์ของศูนย์วิจัยกับทุน
ครับสวัสดีครับ
รายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับท่าน
ครับ ก่อนอื่นก็อยากจะ เรียนว่าธกสก็มีหน้าที่สำคัญนะครับในการที่จะสนับสนุนทางด้านการเงินนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรในภาคชนบทนะครับแล้วก็
ครับ
หน้าที่สำคัญอีกประการต้องทำควบคู่กันก็คือการส่งเสริมสนับสนุนด้านความรู้นะครับ
ครับ
ด้านความรู้ก็จะเป็นเรื่องของการให้ความรู้ทางด้านการประกอบอาชีพด้านการผลิตด้านการตลาดนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการให้ความรู้ทางด้านการเงิน
อืม ครับ
อันนี้จะเป็นเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับการรู้จักยับยั้งชั่งใจ
ครับ
การใช้จ่ายเงินรู้จักเงินออมอะไรพวกนี้นะครับ
อ่า
คือทั้งหมดเนี่ยเราจะทำเพื่อเป้าหมายสำคัญก็คือการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ครับอืม
อย่างไรก็ตาม ภารกิจที่สำคัญที่ว่านี้จะสำเร็จได้ก็คือการจะต้องเราใช้คำว่าวิจัยนำการพัฒนานะครับ
วิจัยนำการพัฒนา
กับวิจัยนำการพัฒนานะครับก็เป็นที่มาของการตั้งศูนย์วิจัยธกสนะครับซึ่งก็จะมีภารกิจสำคัญก็คือ
อืม ครับ
เป็นการวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเพื่อจะให้เกษตรกรเนี่ยได้เตรียมความพร้อมในการที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับแล้วก็จะมีหน้าที่สำคัญในประการนึงก็คือช่วยเหมือนกับเป็นเข็มทิศชี้
อืมครับ
นำการกำหนดนโยบายของธกสด้วยนะครับ
ครับ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นที่มาของการตั้งศูนย์วิจัยธกสเราตั้งใจให้เป็นคลังความรู้ของ
อ่า
พี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
ครับครับขยับต่อไปที่เรื่องของทุนครับท่านท่านรองทุนการวิจัยก็ดีทุนบ่มเพาะทางธุรกิจก็ดีที่มาที่ไปของการให้ทุนเพื่อการวิจัยของธกสคืออะไรครับ
ครับก็ก็อยากจะเรียนว่า ศูนย์วิจัยธกสก็จะทำในลักษณะวิจัยเองด้วยนะครับเรามีบุคลากรของเรา
อืม ครับ
แล้วก็ ในเรื่องของการที่จะสนับสนุนให้บุคคลภายนอกเข้ามาช่วยนะครับในการที่จะสร้างสรรค์งานวิจัยร่วมกันนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นที่มาของการสนับสนุนทุนวิจัยให้กับบุคคลภายนอกนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งเราก็จะมี เป้าหมายสำคัญก็คือให้บุคคลภายนอกเข้ามาช่วยในการที่จะ ช่วยให้งานวิจัยเนี่ยนะครับเกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรในภาคภาคชนบทนะครับ
อืม ซึ่งซึ่งคนภายนอกที่จะเข้ามารับทุนวิจัยของธกสเนี่ยจะเป็นใครเราเราเปิดกว้างเลยใช่ไหมครับท่าน
เปิดเปิดกว้างครับผมก็จะเป็นทั้งครูบาอาจารย์ก็ได้นะครับเป็นอาชีพเกษตรกรก็ยังได้นะครับ
อ่า ครับ ก็ได้เหมือนกัน
ไม่ได้เหมือนกันนะครับครับ
อ่าทีนี้มาถึงพระเอกของเราในวันนี้แล้วครับก็คือพี่นรินทร์พี่นรินทร์เป็นเกษตรกร
ครับ ครับเป็นเกษตรกรครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับทุนวิจัยของธกสสองครั้งแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าครั้งแรกที่ได้ทุนวิจัยเรื่องอะไร
ครับครั้งแรกที่เราได้ทุนวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของโรคแมลงศัตรูพืชไม้ดอกพื้นบ้านก็คือมีรักมะลิดาวเรืองและก็จำปี
คร่าวๆอืม ครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าในเรื่องของ แมลงศัตรูพืชในในไม้ดอกพื้นบ้านเนี่ย จะไม่ค่อยมีข้อมูลที่จะสืบค้นได้แล้วก็ทางเกษตรกรเนี่ย จะไม่ค่อยมีประสบการณ์ในเรื่องของของแมลงต่างๆเหล่านี้
อืม
ครับแล้วก็ลงไปช่วย ให้ข้อมูลแล้วก็ไปช่วยให้ความรู้แล้วก็ ดูประสบการณ์แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาครับแก้ปัญหา
ครับครับกำลังจะถามว่าเรื่องเรื่องต่างๆที่เราศึกษาเนี่ยเป็นเพราะว่าเราอยากจะรู้โดยตัวเราเองแล้วยังไม่มีข้อมูลที่ที่ตรงกับความต้องการเราจริงๆหรือว่ายังไงครับพี่
ครับคือ ในในส่วนของผมเองเนี่ยผมทำมะม่วงแต่ว่าเกษตรกรที่อยู่ในรอบๆเนี่ย
อืม
จะทำพวกไม้ดอกไม้ประดับ
ครับ
เป็นเป็นพืชที่ควบคู่กันไป
อืม
แล้วก็ในในพื้นที่ของบางบอนกรุงเทพมหานครเนี่ย จะทำในเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยเยอะ
ครับ
นะครับ
อืม
คราวนี้ ปัญหาก็คือ เกษตรกรเนี่ย จะไม่ค่อยมีความรู้ทางวิชาการมากนัก
อ
อันืนี้การแก้ปัญหาเนี่ยก็จะไม่ค่อยค่อยตรงจุดใช่
ม ตรงจุดเท่าไหร่ อ๋อครับ
อันนี้ถ้าเราลงไปช่วยคือเกษตรกรด้วยกันเนี่ยจะสื่อกันง่ายแต่พอนักวิชาการลงมาปุ๊บเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ
อืม อาจจะเข้าใจกันไม่ง่ายเท่ากับเกษตรกรคุยกันเองอ่าทีนี้มา
คือเข้าใจกันไม่ค่อยตรงอ่าใช่ เราก็ช่วยเสริม
มาถึงงานวิจัยชิ้นที่สองที่ได้ทุนของธกสเหมือนกันอันนี้เกี่ยวกับมะม่วงของพี่ละ
ครับ ครับเกี่ยวกับมะม่วงฮะเพราะว่าการผลิตมะม่วงในฤดูร้อนเนี่ยมันมีประเด็นปัญหาก็คือ
เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งคือยังไง
ผิวเขาจะไม่เรียบ
อืม
เหมือนกับในฤดูปกติ
ครับ
เนื่องจากว่าอากาศมันร้อนนะครับแล้วก็ช่วงอากาศร้อนๆซึ่งปัจจุบันเนี่ย ธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะครับเรื่องของ ฤดูต่างๆที่ไม่ตรงตามฤดูกาลแล้วก็เรื่องของปริมาณฝนเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยเป็นเป็นประเด็นสำคัญอีกตัวหนึ่งที่ทำให้การผลิตมะม่วงฤดูร้อนเนี่ย
ครับ
ทุกเกือบทุกสายพันธุ์ที่มีปัญหาก็คือผิวมันไม่เรียบ
ซึ่งตลาดก็อาจจะให้ราคาไม่สูงนักอืม
แล้วราคาไม่สูงแล้วก็
ครับ
ผลผลิตก็มีปริมาณน้อยซึ่ง ความคุ้มทุนในการผลิตฤดูร้อนเนี่ยก็จะไม่มี
อืม
เพราะฉะนั้น เราจะทำอย่างไรที่จะแก้ปัญหาตรง นี้ให้ได้
ครับ
นะครับแล้วก็ การแก้ปัญหาตรงนี้ มันก็มีประเด็นหลายๆประเด็นด้วยกันที่
อืม
ที่เป็นจุดที่ ที่เกิดปัญหาก็คือ
ต้องวิจัยให้เจอคำตอบให้ได้ว่ามันคืออะไร
ให้เจอคำตอบให้ได้ว่าผิวที่มันมันปูดบวมเนี่ยมันเกิดจากอะไร
อืม อ่า
นะครับแล้วถ้าเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้เนี่ย มันก็สามารถที่จะเชื่อมโยงไปยัง พืชอื่นได้หรือมะม่วงสายพันธุ์อื่นๆได้ด้วยแล้วก็
ครับครับ
เราก็ ทำผลผลิตให้ได้ตลอดทั้งปี
อืม
และผลผลิตที่มีคุณภาพออกไปเนี่ย
ครับ
ระหว่างที่ปัจจุบันเนี่ย ความต้องการผลผลิตทางการเกษตรมีมากขึ้น
อืม
เพราะเนื่องจากว่าคนมากขึ้นความต้องการก็มากขึ้นแต่เมื่อมีผลผลิตที่มีมากขึ้นและมีตลอดทั้งปีเนี่ยและมีคุณภาพด้วย
ครับ
ทั้งถ้างานวิจัยที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะช่วยทำให้มีเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยสามารถที่จะเริ่มต้นในการผลิตแทนที่จะเริ่มจากศูนย์
เขามีองค์ความรู้ละ
หรือลองลองผิดลองถูกมันก็เป็นต้นทุนอีกเหมือนกัน
อืม ครับ
แต่ถ้าเราทำไปได้มีงานวิจัยรองรับมาปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถที่จะต่อเนื่องไปได้แล้ว
อืม
เรามีผลผลิตทั้งปีผลผลิตมีคุณภาพต้นทุนไม่สูงเราก็ไปแข่งขันกับ
ได้ราคา อ่า
ประเทศอื่นได้ด้วย
ท่านท่านรองมองมองมุมมองของของเกษตรกรที่เขาทำงานวิจัยลักษณะแบบนี้ธกสมองแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกชื่นชื่นใจนะครับเพราะว่างานวิจัยบ้านเราอย่างที่เราทราบกันก็ค่อนข้างยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมนักนะครับแล้วก็โดยเฉพาะทางภาคเกษตรเองถ้าให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้ามาช่วยนะครับโดยเฉพาะทำเรื่องของการวิจัยเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่จะเกิดประโยชน์กับประเทศเรา
อืม ครับ อืม ครับครับน่าจะตอบโจทย์สิ่งที่ธกสอยากให้เป็นคือเราเตรียมองค์ความรู้เอาไว้แล้วพี่ดรินบอกบอกว่า มันจะในแง่ของตลาดต่างประเทศ เอ อี ซี กำลังจะมาด้วยถ้าเรามีองค์ความรู้แบบนี้ก็น่าจะน่าจะเป็นเรื่องดีต่อภาคการเกษตรของไทย
ถูกต้องครับเพราะว่าประมาณธันวาใช่ไหมครับก็ก็จะมี
ใช่ครับ
เอ ซี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าภาคเกษตรได้มีการเตรียมความพร้อมรองรับ
อืม
สิ่งที่จะเกิดในเร็วๆนี้เนี่ยก็จะทำให้ภาคเกษตรมีความมั่นคงยั่งยืนมากยิ่งขึ้น
ครับครับพี่นรินทร์ผมถามในมุมของของของเกษตรกรที่ได้ทุนจากธกส มองทุนที่ธกสให้ว่ามีประโยชน์กับเราหรือว่าเกษตรกรทั่วไปมากน้อยแค่ไหนครับพี่
ทุนที่ได้รับมาเนี่ยฮะ แต่ว่ามีประเสริฐ เป็นประโยชน์กับเกษตรกร
ครับ
ก็เป็นแล้วก็เป็นประโยชน์กับเกษตรกรทั่วไปด้วยเพราะว่าเมื่อมันมีผลงานออกมาแล้วเนี่ยว่า มันเกิดปัญหาเพราะอะไร พอคนเกษตรกรมาดูเนี่ย หรือเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มามาสืบค้นข้อมูลก็สามารถที่จะต่อยอดไปได้เลยนะครับต่อยอดไปได้เลยคือไม่ต้องเริ่มจากศูนย์
อืม ครับ
แล้วก็การสูญเสียต้นทุนที่จะไปลองผิดลองถูกก็ไม่มี
อืม
นะฮะ
ครับ
แล้วก็มันก็สามารถที่จะทำให้เกษตรกรรุ่นใหม่ๆเนี่ยสามารถเอาไปพัฒนาต่อยอดนะจาก การผลิตมะม่วงอาจจะไปผลิตอย่างอื่นที่มันมีพื้นฐาน
ใกล้เคียงกัน
ที่มันเกี่ยวข้องกันครับ
ครับผม
มันก็จะได้ง่ายขึ้น
ครับตอนตอนต้นท่านคุณสมศักดิ์บอกว่าประเทศไทยไม่ค่อยงานเรื่องงานวิจัยเนี่ยมีคนให้ความสนใจโดยเฉพาะภาคการเกษตรอาจจะไม่ค่อยเยอะมากนักตอนนี้ถ้าเรามีงานวิจัยแบบนี้มากขึ้นถ้าจะมองในแง่ของการต่อยอดธกสมองว่าเราจะสามารถต่อยอดงานวิจัยที่เริ่มมีมากขึ้นมาแล้วเนี่ยในในทุกๆแง่มุมได้ยังไงบ้างครับท่านรอง
ครับก็อยากจะเรียนว่าตั้งแต่สนับสนุนเรื่องนี้มานะครับก็เป็นเวลาหลายปีนะครับขณะนี้สนับสนุนไปแล้วเป็นทุนประมาณแปดล้านบาทนะครับก็คิดว่างานวิจัยที่ได้เนี่ยนะครับเป็นการค้นหาความรู้ความจริงเนี่ยนะครับก็จะทำให้สามารถจะไปสื่อสารเมื่อกี้นารินพูดถึงว่า
ครับ อืม
นักวิชาการไปคุยกับเกษตรกรนี่อาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่งนะแต่ว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรได้พูดคุยกันเองแล้วก็ในชุมชนนั้นมีความเข้มแข็งเนี่ยก็จะทำให้ผลงานวิจัยนี้เกิดประโยชน์อย่างแน่นอนครับ
ครับ ครับผมมีโอกาสที่เราจะขยายขอบเขตของการให้ทุนการวิจัยออกไปมากกว่ามากกว่าที่เป็นอยู่อีกไหมครับท่านรอง
ครับตอนนี้ก็ก็อยากจะเปรียบเทียบว่าขณะนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็สามารถเข้ามาขอทุนได้นะครับปีหนึ่งเราก็มีงบประมาณเตรียมไว้นะครับก็ไม่ไม่น้อยกว่าปีหนึ่งก็สองล้านบาท
ครับ อืม ครับสามารถมายื่นยื่นเรื่องกับธกสได้เลยนะครับ
ได้ครับได้ครับแต่ว่าต้องต้องเกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
อ่าเหมือนพี่นรินทร์เองก็ก็มายื่นให้กับธกสเหมือนกันอืมเปิดกว้างสุดท้ายอยากให้พี่นรินทร์สะท้อนมุมมองของเกษตรกรหน่อยว่าอยากเห็นความช่วยเหลือในลักษณะแบบนี้ครับเรื่องของงานวิจัยเรื่องทุนอะไรต่างๆทั้งจากธกสหรือภาครัฐในแง่มุมไหนยังไงบ้างจากมุมของเกษตรกรครับ
ในเรื่องของธกสเนี่ยนอกจากให้เงินทุนต่างๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีทุนวิจัยซึ่งเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงระหว่างงานวิชาการ แล้วก็งานวิจัยหลายๆวิจัยงานวิจัยเนี่ยมันเหมือนกับ เป็นการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิต
ครับ
นะครับ
อืม
การเชื่อมโยงระหว่าง งานวิชาการเทคโนโลยีการผลิตเนี่ยมันทำให้ ช่วงของการผลิตเนี่ย มันสั้นลงแล้วก็
อืม
มีเรื่องของคุณภาพเข้ามานะครับ
ครับ
เมื่อมีความต้องการสูงมันก็จะมีปริมาณตามขึ้นมาด้วย
อืม
เพราะนั้น นอกจากที่เราจะได้ทั้งคุณภาพทั้งปริมาณ เราก็สามารถที่จะ เชื่อมโยงระหว่างงานวิชาการซึ่งมันขาดไม่ได้แต่ว่าส่วนนี้ทางเกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะขาดเรื่องเรื่องของงานวิชาการ
ครับ
แต่ว่าประสบการณ์ของเกษตรกรเนี่ยค่อนข้างมีสูงไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง ครับครับ
นะครับแต่ถ้าเราสามารถเชื่อมโยงสองอย่างเข้าด้วยกันได้เนี่ยมันก็สามารถทำให้ผลผลิตของของเกษตรกรเนี่ยมีคุณภาพ แล้วก็ลดต้นทุนในการผลิต
สุดท้ายท่านรองครับอยากจะฝากอะไรถึงเกษตรกรที่เกี่ยวข้องไหมครับเชิญเลยครับ
ครับครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับคิดว่า สภาพสภาพแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงยั่งยืนเนี่ยก็ต้อง ทำในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตดูเรื่องคุณภาพผลผลิตให้ดีนะครับเราสามารถที่จะแข่งขันกับทุกประเทศในโลกนี้ได้ครับผม
ครับผมวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับขอบพระคุณนะครับ คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยนะครับเราได้ทราบว่าธกสให้ทุนการวิจัยกับเกษตรกรแล้วเกษตรกรเองก็สามารถรับทุนนี้ไปทำการวิจัยเพื่อสุดท้ายแล้วผลประโยชน์จะเกิดขึ้นทั้งกับตัวธกสเองและก็เกษตรกรรวมทั้งภาคการเกษตรของไทยในวงกว้างด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาของเดินหน้าประเทศไทยนะครับโอกาสหน้ากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ